Bonjour สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับนะก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับสู่วิชาท่องโลกภาษาฝรั่งเศสหนึ่งนะครับนะในวันนี้นะครับครูก็จะนะมานำเสนอเพลง Les alphabets français Les alphabets français นะครับสำหรับเพลง Les alphabets français นะครับก็นะฮะจะเป็นเพลงนะสำหรับนักเรียนที่จะใช้ฝึกนะครับออกเสียงตัวอักษรภาษาฝรั่งเศสนะครับนะสำหรับนักเรียนที่เพิ่งจะเริ่มต้นเรียนภาษาฝรั่งเศสนะครับนะก็นะครับเราไปดูกันเลยว่าเพลงนี้นะครับจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะสำหรับเพลง Les alphabets français นะครับก็อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าเป็นเพลงสำหรับนะให้นักเรียนนะครับได้ฝึกออกเสียงตัวอักษรภาษาฝรั่งเศสนะครับนะอ่ะเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังนะครับนะดูตามตัวอักษรนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยออกเสียงว่ายังไงบ้างแล้วก็ให้นักเรียนร้องตามนะครับนะเมื่อนักเรียนร้องตามบ่อยๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้นะนักเรียนเนี่ยนะฝึกอ่านออกเสียง ตัวอักษรภาษาฝรั่งเศสได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาไปกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับ un deux trois A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z อ่าเป็นไงครับนะไม่ยากใช่ไหมครับเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะไป A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z อ่าเป็นยังไงบ้างครับนะฮะก็นะครับอันนี้ก็จะเป็นเพลง Les alphabets français นะครับนะก็ครูก็อยากให้นักเรียนหัดร้องนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาร้องด้วยกันนะครับสำหรับครูก็นะวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ Merci beaucoup au revoir.